เนื่องในวันวิสาขบูชาวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ซึ่งตรงกับวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ถือเป็นวันสำคัญของชาวพุทธ เนื่องจากเกิดเหตุการณ์สำคัญพร้อมกัน 3 เหตุการณ์ ได้แก่วันประสูติ วันตรัสรู้ และวันปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันสำคัญดังกล่าว วัดพระธรรมกายฮ่องกง ได้จัดงานบุญเนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ณ อาคารที่ระลึกลูกเสือ100 ปี เขตวานไจ๋ เขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ภายในงานได้กราบนิมนต์พระราชวิเทศวชิระเวที ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ โดยมีพระครูปิยญาณวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายฮ่องกง พร้อมด้วยคณะสงฆ์ รวมทั้งชาวท้องถิ่นในฮ่องกง ชาวจีนและชาวไทย พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญใหญ่ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา และน้อมใจระลึกถึงพระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภาคบ่ายได้จัดให้มีพิธีเปิดนิทรรศการวิสาขบูชา โดยกราบนิมนต์พระครูปิยญาณวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายฮ่องกง กล่าวรายงานถึงแนวคิด และวัตถุประสงค์ของการจัดนิทรรศการวิสาขบูชา อีกทั้งยังได้รับความเมตตาจากพระราชวิเทศวชิระเวที กล่าวเปิดงานวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลก จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชน ได้ร่วมเดินชมนิทรรศการรอบปฐมฤกษ์ นอกจากนี้ยังได้จัดให้มีเวทีเสวนา โดยกราบนิมนต์พระอาจารย์ผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรมมาบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อต่างๆ ดังนี้ 1. การตรัสรู้ธรรม 2. กว่าจะตรัสรู้ของตถาคต 3. ความจริงของชีวิต 4. เข้าใจให้ชัดกับบทบาทชาวพุทธ และ 5. พุทธศาสนาแบบสบายใจสไตล์ฮ่องกง ส่วนภาคค่ำคณะสงฆ์และสาธุชน ได้ร่วมพิธีจุดประทีปและเวียนประทักษิณรอบพระบรมสารีริกธาตุเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ซึ่งวันนี้ผู้มีบุญในฮ่องกงรู้สึกปลื้มปิติใจเป็นอย่างมากที่ได้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ค่ะ
วันนี้ก็ได้มาร่วมงานวิสาขบูชาค่ะ ซึ่งก็มีการจัดงานข้างนอกสถานที่ค่ะ ก็รู้สึกปลื้มใจที่ได้มาเป็นเจ้าภาพกล่าวในงานวันนี้ด้วยค่ะ แล้วก็มีสาธุชนทั้งคนไทยและคนฮ่องกงมาร่วมงานด้วยค่ะ แล้วก็หลวงพี่ก็มีภาพนิทรรศการวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ให้เราได้เรียนความรู้เพิ่มเติมจากที่เคยฟังมาในธรรมะ DMC นะคะ วันนี้มีความรู้เพิ่มเติมเหมือนกับอยู่ในสถานการณ์จริง ก็มีความปลื้มใจค่ะ ที่มีพระอาจารย์จากพุทธศิลป์มาจัดงานมาร่วมจัดงานในครั้งนี้ค่ะ รู้สึกปลาบปลื้มภาคภูมิใจค่ะ ปิติใจมาก ประทับใจกับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของชาวท้องถิ่น ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ แทบไม่ได้หลับไม่นอนแต่เขาก็สู้ค่ะ คนไทยก็สู้คนฮ่องกงก็สู้ค่ะ เพื่อการตอบแทนพระพุทธเจ้าของเราในวันที่ท่านประสูติตรัสรู้ปรินิพพานค่ะ ก็ภูมิใจที่ได้เป็นลูกของพระพุทธเจ้า เป็นลูกหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายค่ะ
ปิติใจก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมงาน ซึ่งเป็นครั้งแรกในตั้งแต่การสร้างวัดมานี้ที่เราได้จัดงานวิสาขบูชานอกสถานที่นะคะ ก็มีสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นในฮ่องกงมาร่วมงานบุญกัน อย่างล้นหลามค่ะ ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่งดงามที่ได้ มาร่วมกัน ทำความดีน้อมถวายเป็นพุทธบูชาในครั้งนี้ร่วมกันค่ะ ซึ่งจะเป็นพลัง บุญและก็เป็นภาพประวัติศาสตร์ชีวิตอันงดงามในการมาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ